ได้ข่าวว่าคู่ของคุณไม่ไม่ไม่ได้อยู่ที่นี่
หนูไม่มีคู่นะ
อ๋อเหรอปกติเป็นศิลปินเดี่ยวมาตลอด
ก็เดี่ยวตลอด
ได้ข่าวปีที่แล้วยังหารเวลาเล่นกันอยู่เลย <laughs> เฮ้ยแต่ปีนี้ร้องเพลงเยอะนะคุณร้องเพลงแล้วคุณร้องเพลงเก่งขึ้นนะ
แอบชอบปะคะเนี่ย
ไม่มีความรู้สึกอะไรใช่แค่แบบว่า
ไม่เลยเหรอ
ไม่ไม่เลย ได้ เป็นนักร้องที่จริตเยอะเหมือนกันนะเรา
จัน
ไม่เอาเอางี้ดีกว่า
เอาไงพี่
ท่านเขียดผู้มีแก่
อ๋อพี่ห้าบาทสิบบาทมากเลยอ่ะ มันเก่าแล้วอันนี้
ผมอิจฉาคุณสองคนมากเลยฮะ
ทำไมฮะ
คุณพาแฟนมาดูคอนเสิร์ต คือ ชอบทั้งคู่เลย
เป็นอันนี้เป็นแฟนกันไหม
หอมโทษนะหอมแก้มกันนี่ดูที
เป็นแฟนกัน
อ๋อ